สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับ กล้อง Sony Alpha เจ็ด ซี นะเป็นกล้องรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Sony นั่นเองนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่ากล้องรุ่นนี้จะมีฟังก์ชันอะไรเด็ดๆบ้างนะฮะ ไปดูกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้จับตัวเป็นๆแล้วนะฮะสำหรับกล้อง Sony A เจ็ด ซี นั่นเองนะครับ เป็นกล้อง mirrorless full frame นะฮะที่เปิดตัวล่าสุดจากค่าย Sony น่าจะเป็นกล้องที่มีขนาดเล็กมากที่สุดในโลกนะฮะที่มีไซส์เซนเซอร์ที่เป็น full frame นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้เนี่ยก็เลยเปิดตัวออกมาแล้วมีคนสนใจนะครับที่อยากจะรู้เนี่ยทั่วโลกเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ กล้อง mirrorless full frame ในช่วงนี้ได้ขยันออกมาหลากหลายรุ่นมากๆนะฮะ โดยเฉพาะของตัว Sony แต่ก็จะมี user บางกลุ่มที่ต้องการกล้องที่เป็น full frame แต่มีไซส์ที่เล็กลง Sony ก็เลยออกรุ่นนี้มาเพื่อตอบโจทย์ในกลุ่มนี้ด้วยนะ เพราะว่าคนที่อยากใช้งาน vlog แล้วก็อยากได้เซ็นเซอร์ที่เป็น full frame เนี่ยให้เขาสามารถใช้งานได้คล่องตัวมากขึ้น กล้องรุ่นนี้ก็เลยถือกำเนิดขึ้นมานะฮะ เป็นกล้อง Sony Alpha เจ็ด ซี นั่นเองนะตัวกล้องที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างเยอะทีเดียว เพราะว่าผมได้มีกล้องรุ่นหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือกล้อง Sony นะครับ เป็นรุ่น Mark ทู นะฮะ กล้องรุ่นนี้จะมีหัวกะโหลกตรงนี้ยื่นออกมานะครับ ตรงนี้ ทางบ้านน่าจะเห็นนะครับ ตรงนี้จะยื่นออกมาเยอะนิดนึงนะฮะ แต่ว่ารุ่น Alpha เจ็ด ซี เนี่ยได้ตัดตรงนี้ออกไป ก็จะทำให้กล้องเนี่ยดูเล็กลง แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาลงด้วยนะฮะ ส่วนในเรื่องของด้านตัว grip นะครับ ตัว grip ก็คือตรงนี้ ตัว grip ตรงนี้เนี่ยจะมีความเล็กลงนะครับ การจับก็ถือว่าถ้าเป็นผมนะ อาจจะไม่ได้ไม่ได้มั่นคงมากเท่าไหร่นะ จะรู้สึกว่ามันยัง ตรงนี้มันยังมีช่วงว่างๆอยู่นะฮะ ถ้าคนมือใหญ่อาจจะมีรู้สึกว่าติดนิ้วติดที่เลนส์นิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ อาจจะต้องซื้ออุปกรณ์เสริมในอนาคต ผมว่ามีอยู่แล้วแน่นอน ส่วนในเรื่องของสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนนะฮะ นั่นก็คือเรื่องของเลนส์นะครับ เลนส์ตัวนี้จะมาในช่วงของ ยี่สิบแปดถึงหกสิบ นะฮะ เอฟ สี่ถึงห้าจุดหก นะฮะ โดยที่เป็นรุ่นเดิมเนี่ยก็จะเป็น ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะ ซูมได้ถึง เจ็ดสิบ มิลนะฮะ แต่ว่าค่ารูรับแสงเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดห้า นะฮะ ถึง ห้าจุดหก นั่นเองนะครับผม เอฟ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก นะฮะ ก็จะเป็นเลนส์ kit มาตรฐานของ Sony นะฮะ แต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เพราะว่าด้วยไซส์ที่ทำให้เล็กลงเยอะมากๆนะฮะ ก็จะเหมาะกับการที่เราเอาไปทำ vlog ได้ เพราะว่ากล้องรุ่นนี้เนี่ยเหมาะอย่างยิ่งนะฮะ ที่เป็น full frame แล้วก็เอาไว้ทำ vlog นะครับ เลนส์ตัวนี้ก็สามารถ ปลดล็อกได้อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผม บิดเลนส์ตัวนี้นะครับอ่า ปึ๊บ ก็จะมีช่วงล็อกอยู่นะครับ เวลาเราเก็บเลนส์ อ่าก็จะมีล็อกอยู่ นี่ครับ ผมบิด ปึ๊บ เป็นเลนส์ล็อกนะ ไม่ใช่เลนส์ไฟฟ้านะ เป็นเลนส์ระบบ มือหมุนด้วยด้วยตัวเราเองนี่แหละฮะ มือหมุนเองนะฮะ แต่ว่าระบบล็อกของเขาก็จะมีตัวล็อก อ่าทำให้เลนส์ตรงนี้เก็บได้ค่อนข้างเล็กมากๆนะครับ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจนในตระกูลกล้อง Alpha เซเว่น นั่นก็คือ ในเรื่องของจอ แอล ซี ดี ที่ สามารถ flip ได้ ตอนนี้เราเปิดเครื่องแล้วนะครับ ตัวกล้องเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้ หมุนวงแหวนตรงนี้นะฮะ เพื่อที่จะใช้งานกล้องแล้วก็วิดีโอได้นะครับ ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะครับว่าได้กี่องศานะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบ องศานะฮะ เป็นแบบ vary angle นะครับผม touch screen เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะนะครับ ถือว่าเร็วเลยนะครับ แล้วก็ touch focus เนี่ยก็ถือว่า ทำได้เร็วเหมือนกันนะ เร็วมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้งานเกี่ยวกับวิดีโอหรือว่าภาพนิ่งเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะ ในเรื่องของจอ แอล ซี ดี ที่สามารถ flip ได้ถึง สองร้อยเจ็ดสิบ องศา สิ่งที่เปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นได้ชัดเจนนะฮะ นั่นก็คือ ปุ่มวิดีโอนั่นเองนะฮะ ทำออกมาให้ใหญ่ขึ้นมากๆนะฮะ จากรุ่นเดิมนะครับ เพราะว่า รุ่น เอ เจ็ด Mark ทู เนี่ยของผมจะอยู่ด้านนี้ นะครับ นี่จะอยู่ด้านนี้ ทำให้กด วิดีโอได้ค่อนข้างลำบาก เพราะว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ย เราก็จะถืออย่างนี้ เราก็ต้องง้างมือออกมาอย่างเงี้ย ซึ่งทำให้การกด วิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ แต่ว่าด้วยตัว Alpha เซเว่น ซี นะฮะ ดีไซน์ออกมาใหม่นะฮะ นั่นก็คือเราสามารถกดตรงนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นคนที่ใช้งานวิดีโอจริงๆแล้วเขาจะถือแบบนี้นะฮะ ถือแบบนี้ในการ Record วิดีโอ เพราะว่าถืออย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างมีท่า movement สะดวกขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ด้วยจอที่เป็น Vari Angle ด้วยแล้วเนี่ยทำให้กล้องรุ่นนี้สามารถดีไซน์ในเรื่องของงานวิดีโอได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ด้านข้างตรงนี้นะครับ ผมจะพามาดูก่อน ด้านข้างตรงนี้ อ่า นั่นก็คือ เอ็น เอฟ ซี นั่นเองนะฮะ เอ็น เอฟ ซี ก็คือเราเอาสมาร์ทโฟนที่เป็นระบบ Android นะฮะ ก็สามารถลิงก์กล้องกับมือถือเนี่ยส่งภาพได้แล้วนะฮะ หรือว่าใช้เป็นรีโมทชัตเตอร์ได้นะฮะ ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะ แต่ว่า iPhone ยังไม่มีนะครับ ด้านนี้ก็จะมีแค่ปุ่ม เอ็น เอฟ ซี แล้วก็ผิวเรียบๆไปเลยนะฮะ ไม่มีอะไรนะครับ ส่วน top ด้านบนนะฮะ ก็จะมีในเรื่องของ Dial ปรับโหมดนะครับ มี Auto มี P โปรแกรม A ปรับค่ารูรับแสง S Speed Shutter Manual โหมดวิดีโอ Slow and Quick นะ ตั้งค่าได้ สาม รูปแบบนะครับ นั่นก็คือโหมด Custom ปุ่มตัวนี้สามารถชดเชยแสงได้นะ ถึง สาม Stop นะครับ กด Record วิดีโอได้ แล้วก็อันนี้คือปุ่ม Shutter เปิดปิดเครื่องอยู่ด้านนี้นะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะฮะก็จะดู เรียบๆเช่นกันนะครับ แต่ผมดูก่อนนะว่าเขาเพิ่มอะไรเข้ามาอ่า ช่องเสียบไมค์นั่นเองนะครับ สังเกตง่ายๆว่าเป็น สีแดงๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดด้านข้างตรงนี้ด้วยครับ เอส ดี card เนี่ยสามารถใส่ได้หนึ่งสล็อตนั่นเองนะฮะ ส่วนด้านข้างตรงนี้ อ๋อ ยังมีซ่อนอยู่ เจ้านี่คือ หูฟังนะฮะ ตัวนี้คือหูฟังนะครับ ช่องนี้นั่นก็คือ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วน Type C เนี่ยจะเป็น ที่ชาร์จนะฮะนั่นคือหรือว่าเราสามารถชาร์จแบตเตอรี่ผ่านตัวกล้องได้ โดยใช้สายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะฮะ ซึ่งก็แน่นอนนะฮะว่า Sony สามารถชาร์จไปด้วยแล้วก็ใช้งานไปด้วยได้นะครับ ถ้าใครที่ต้องการกล้องเอาไว้ทำไลฟ์สดสักตัวหนึ่งกล้องรุ่นนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้นะฮะ เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าผมมีโอกาสมากกว่านี้นะผมจะเอากล้องรุ่นนี้เนี่ยมาสอนในเรื่องของการใช้งานเรื่องของการทำไลฟ์สดให้ดูด้วยนะครับผม ด้านหลังนะครับก็จะเป็นช่องมองนะฮะหรือว่า Electronic Viewfinder นั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับสำหรับใครที่มือสั้นเหมือนผมเนี่ยจะกดเมนูได้ลำบากนิดนึงนะฮะ แต่กล้อง Sony เนี่ยเขาก็ยังให้การดีไซน์ในเรื่องของกล้องเนี่ยที่เป็น one hand operate นะครับ นั่นก็คือสามารถ control ได้ด้วยมือข้างเดียวนะฮะ นะตัวปุ่ม เอ เอฟ on ปุ่มฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเครื่องให้ดูครับ กดปุ่มอ่าตัวนี้ฟังก์ชันเหมือนเดิมนะฮะก็ จะใช้งานได้ค่อนข้างคล่องตัว เพราะว่าสามารถตั้งค่าเอาฟังก์ชันต่างๆ ที่เราต้องการเนี่ยมาตั้งไว้ตรงนี้ได้นะครับ ผมกดดูรูปนะฮะถังขยะ ไอ เอส โอ ตั้งเวลา Display นะฮะ แล้วก็กดดูรูปเป็นรูปเล็กฟังก์ชัน แล้วก็ปุ่ม เอ เอฟ on ตรงนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้นะฮะ สังเกตง่ายๆว่าถ้าเราเปลี่ยนโหมดโหมด Manual เนี่ย Speed Shutter นะฮะจะอยู่ตรงนี้แทนนะครับ ซึ่งจะไม่เหมือนรุ่นพี่ของเขานั่นก็คือ Sony เอ เจ็ด Mark ทรี นะฮะ หรือว่า Mark ทู ด้วยนะฮะ Dial การปรับจะอยู่ตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้ ตัวนี้จะย้ายมาอยู่ตรง ตรงนี้แทนนะครับ ด้านหลังแทน เนื่องจากว่ากล้องเนี่ยที่มีไซส์เล็กลงนะครับ เขาก็เลย เอาปุ่มเหล่านี้มาเป็น Speed Shutter แทนนะครับ ส่วนปุ่ม รูรับแสงนะฮะ ไอ เอส โอ อยู่ตรงนี้ ไอ้ค่า f stop นะอยู่ตรงนี้ ไอ เอส โอ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเราสามารถ เลือกการใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะ ไม่ยุ่งยากมากนะครับ ถ้ามองเผินๆแล้วก็จะคล้ายๆกับ Sony เอ หกพันหก นะฮะ แต่ว่าด้วยเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเนี่ย เอาสเปค เอ เจ็ด Mark ทรี เข้าไปใส่เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นคนที่อยากได้กล้องตัวเล็กลงแล้วก็ประสิทธิภาพสูงขึ้นนะฮะ ก็ รุ่นนี้นะถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองถ่ายภาพนิ่งนะฮะด้วยกล้อง Sony A เจ็ด C นะฮะ โดยใช้โหมด Manual นะฮะ แล้วก็ตั้งค่า Speed Shutter ค่ารูรับแสง แล้วก็ ไอ เอส โอ นะฮะ เดี๋ยวผมขอทดลองถ่ายดูนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ระยะถ่ายรูปนะฮะที่ ยี่สิบแปด มิลลิเมตรนะฮะ ระยะใกล้เท่านี้นะฮะถือว่าโฟกัสได้นะ เดี๋ยวผมจะลองขยับเข้าไปอีกนิดนึง อ่า ก็ยังโฟกัสได้อยู่นะครับ อันนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าโฟกัสไม่ confirm นะครับผม ถอยหลังอีกนิดนึงนะฮะ อีกนิดนึงนะครับ อ่า ระยะโฟกัสที่ดูจากตอนนี้นะฮะ น่าจะอยู่ที่ หนึ่ง ฟุตนะฮะ ในการถ่ายรูปนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายนะครับปุ๊บ โอเค เสียงชัตเตอร์จะประดังประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู อ่า น่าจะได้ยินนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะว่าจะรัวได้เร็วไหมนะครับ อ่า High Plus นะฮะ ถ่ายต่อเนื่องได้สูงสุด สิบ เฟรมนะฮะต่อวินาทีนะครับ อ่า และนี่ก็คือเสียงชัตเตอร์จากกล้อง Sony นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งกันนะฮะว่าจะให้ รายละเอียดหรือว่าความคมชัดได้แค่ไหนนะฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตซูมดูนะครับ ปึ๊บ ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ธรรมดานะฮะ ถือว่า ให้รายละเอียดได้ดีเลยนะครับ สี อืม นะครับ อันนี้คือซูมมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้ย เนียนมาก อืม คม คมครับ เลนส์คิดตัวนี้ถือว่าโอเคใช้ได้นะ ให้รายละเอียดที่ดีเลยนะฮะ ถึงแม้ตัวจออาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะฮะ แต่ก็ให้ความคมชัดได้ค่อนข้างดีนะฮะ ถือว่าดูด้วยตาเนี่ยแล้วถือว่าโอเคนะครับ สำหรับกล้อง mirrorless full frame รุ่นนี้ นั่นก็คือ Sony Alpha เอ เจ็ด ซี นะ เป็นกล้อง full frame ที่มีกันสั่นในกล้อง ห้า แกน มาพร้อมกับความละเอียดภาพนิ่ง ยี่สิบสี่ ล้านเมกะพิกเซล มีจุดโฟกัสมากถึง หกร้อยเก้าสิบสาม จุด ถือว่าให้มาเยอะมากๆนะครับ พร้อมระบบโฟกัส Eye Animal เอ เอฟ ที่ดวงตาสัตว์ด้วยนะฮะ และรวมถึงงานวิดีโอด้วย เพราะฉะนั้นกล้องรุ่นนี้นะฮะ เหมาะอย่างยิ่งกับงานถ่ายที่เป็นวิดีโอนะฮะ รวมถึงโปรไฟล์สีนะฮะ ถ้าใครต้องการ เอช แอล จี หรือว่า S Log สอง S Log สาม รุ่นนี้ก็ถือว่ารองรับวิดีโอด้วยนะฮะ อยากได้วิดีโอ โฟร์ เค Full เอช ดี ถ่าย Slow Motion ได้ถึงสูงสุดนะฮะ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม กล้องรุ่นนี้เนี่ยยังมีระบบ Wi-Fi เอ็น เอฟ ซี และก็ body นะฮะน้ำหนักเพียง ห้าร้อยเก้า กรัมเท่านั้นนะฮะถือว่าเป็น mirrorless full frame ที่เบามากๆนะฮะสำหรับกล้องรุ่นนี้นะฮะถือว่าเหมาะมากๆกับสาย vlog นะฮะที่ต้องการกล้องขนาด full frame แต่ได้ไซส์กล้องที่เล็กลง เพราะว่าอยากได้กล้องที่มีคุณภาพหรือว่าประสิทธิภาพสูงเนี่ยแต่กล้องไม่ต้องใหญ่มากๆนะฮะถือว่าตอบโจทย์ในกลุ่มนี้เลยทีเดียวนะฮะ Sony Alpha A เจ็ด C นะฮะวันนี้ผมได้มีโอกาสถือกล้องรุ่นนี้แค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นนะฮะข้อมูลตกหล่นประการใดนะก็ขออภัยมาด้วยนะฮะส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Boy Photo Trick ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะฮะวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย